สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับผมกับรายการติดเทรนด์ วันนี้อยู่กับผมก๊อตเกรียงไกรเช่นเคยครับสำหรับแฮชแท็กที่เราจะมาพูดถึงในวันนี้นะฮะนั่นก็คือแฮชแท็กม็อบ10 สิงหาครับผมและทุกครั้งนะฮะที่มีการก่อม็อบขึ้นนะครับผมก็จะมีการรีทวิตรวมถึงพูดถึงกันเยอะมากๆเลยเนาะสำหรับการก่อม็อบแต่ละครั้งนะฮะซึ่งวันนี้ครับผมวันที่ 10 สิงหาคมนะฮะที่สี่แยกราชประสงค์แนวร่วมธรรมศาสตร์จัดกิจกรรมคาร์ม็อบครบรอบการชุมนุม 1 ปีครับผมธรรมศาสตร์จะไม่ทน ซึ่งการก่อม็อบครั้งนี้ก็จะเป็นคาร์ม็อบนะฮะประกาศเคลื่อนขบวนเยือนจุดแรกคือซิโนไทยทาวเวอร์นะฮะเพื่อขับไล่อนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีของเรานั่นเองนะครับผมโดยการก่อม็อบครั้งนี้เป็นการก่อม็อบเชิงสัญลักษณ์นะฮะซึ่งวันนี้แน่นอนทางรายการติดเทรนด์ของเรานะครับผมก็ได้นำคลิปบรรยากาศนะครับผมของคาร์ม็อบครั้งนี้มาฝากด้วยนะฮะเดี๋ยวไปชมคลิปภาพบรรยากาศก่อนเลยครับ ครับผมบอกเลยว่าเป็นเรื่องราวที่ดุเดือดกันมากจริงๆนะครับสำหรับประชาชนรวมถึงในฝั่งของรัฐบาลเนาะแล้วก็ตำรวจนะครับผมซึ่งเมื่อเวลาบ่ายโมงที่ผ่านมานะครับผมเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยได้เดินดูป้ายทะเบียนรถพร้อมเขียนใบสั่งอย่างต่อเนื่องเลยนะฮะโดยไม่เว้นแม้แต่รถนักข่าวกันเลยทีเดียวนะฮะงานนี้บอกเลยว่ามีชาวโซเชียลได้แอบถ่ายคลิปไว้นะครับผมแล้วก็มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ถึงการทำงานของตำรวจท่านนี้ไว้ด้วยนะฮะเดี๋ยวไปชมคลิปภาพบรรยากาศก่อนเลยครับ ครับอย่างไรก็ตามนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยและกันนะครับผมเราก็ต้องยอมรับเนาะไม่ว่าจะเป็นเสียงส่วนน้อยหรือเสียงส่วนมากก็อยากให้ทุกคนรับฟังกันด้วยและกันนะครับผมสุดท้ายนี้นะฮะเรื่องราวทั้งหมดนี้จะลงเอยยังไงก็ต้องรอติดตามกันต่อไปเนาะเพราะว่าณตอนนี้ก็ต้องบอกเลยว่าดูเดือดขึ้นทุกๆวันจริงๆไม่แพ้สถานการณ์โควิดช่วงนี้เลยนะฮะบอกเลยว่าสถานการณ์โควิดย่ำแย่ลงเรื่อยๆนะฮะซึ่งวันนี้ครับผมวันที่ 10 สิงหาคมโอ้โหมียอดผู้ติดเชื้อมากกว่า 19,843 คนกันเลยทีเดียวและยอดผู้เสียชีวิตมากกว่า 235 คนเลยฮะบอกเลยว่าเป็นยอดที่สูงขึ้นเรื่อยๆจริงๆนะครับผมอย่างไรก็ตามครับผมอยากฝากความห่วงใยไปถึงแฟนๆชาวทีวีพูลรวมถึงแฟนๆรายการติดเทรนด์ด้วยนะฮะออกไปไหนมาไหนนะครับผมพกเจลแอลกอฮอล์รวมถึงสวมแมสเว้นระยะห่างกินร้อนช้อนกลางล้างมือด้วยแล้วกันนะครับผมด้วยความปรารถนาดีจากทีวีพูลครับและวันนี้ก็หมดเวลาของรายการติดเทรนด์ลงแล้วนะฮะ EP หน้าอยากให้เรานำเทรนด์ทวิตไหนมาฝากแฟนๆก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย